BB-8 come here. หนึ่งสองสาม เย่เย่เย่ what up สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DJ Ten Smith Channel วันนี้ตามปกเลยครับ เราจะมาคุยกันเรื่อง Star Wars นะครับ วันนี้จะมาดูของเล่นของสะสมที่ผมได้มาแล้วที่เมืองไทยมันไม่มีขายนะครับ ผมได้มายังไงนั้น เดี๋ยวจะบอกตอนท้าย ตามกันมาดูเลยว่าวันนี้มีอะไรมารีวิวกันให้ดูบ้าง ของชิ้นแรกที่เราจะมารีวิวกันวันนี้เลยนะครับ มันเป็นของประหลาดที่บางคนอาจจะไม่รู้จักต้องแฟน Star Wars ตัวจริงถึงจะรู้จักของสองสิ่งนี้ นี่เลยครับ มันเรียกว่า holocron นะครับ holocron มีอยู่ 2 อันนี้ อันซ้ายมือที่เป็นสามเหลี่ยมเหมือนพีระมิดสีแดงอันนี้มันคือฝั่งของ Sith holocron อันที่เป็นสี่เหลี่ยมสีฟ้าอันนี้เป็นฝั่งของ Jedi holocron นี่เลยครับ มันคืออะไรหรือ มันคือเหมือน มือถือหรือเพจเจอร์ <laughs> มันเอาไว้สื่อสารระหว่างฝั่งตามหา jedi ตามหาซิธและเขาก็จะเอาไว้สื่อสารติดต่อกันนะครับ มันจะอยู่ Star Wars ภาคแรก ๆ เลยนะครับ ออกมานิดเดียวบางฉากเท่านั้นเอง มันเล่นยังไงนั้น เดี๋ยวไปดูกัน มาดูกันทีละอันเลยครับ มาดูของ Sith holocron กันก่อน นี่ครับหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ สามเหลี่ยมเหมือนพีระมิดเลย ด้านล่าง นี่เป็นอย่างนี้ รอบด้าน ไม่ต้องใส่ถ่านครับ เป็น USB เสียบสายชาร์จได้ แจ๋วเลยนะครับ วิธีเปิดของมันก็คือหมุนตัวพีระมิดข้างบน แล้วเนี่ยมุมมันก็จะบิดออกมาหมดเลย แล้วมันก็จะมีไฟออกมาอย่างนี้ โอเค พอเราเปิดมันขึ้นมาแล้วนะครับ ไฟตัวนี้มันจะมีเสียงของ Darth Sith สักคนหนึ่งเนี่ยแหละ มันจะมีปุ่มข้างๆอย่างนี้ Sith Serious แบบนี้ แต่มันไม่ได้แค่นี้นะครับไอตัว holocron อันนี้ มันจะมี compartment อีกอันหนึ่งช่องอันนี้ ที่อยู่ในด้านนี้ที่เปิดออกมาได้ แบบนี้ เพื่อเอาไว้ใส่เขาเรียกว่า Kyber Crystal เดี๋ยวผมจะลงรูปไปดู Kyber Crystal เพราะไอ้พวกนี้มันเป็นของ Star Wars Galaxy Edge ที่ Disneyland ที่เขาทำออกมา แต่ผมยังไม่ได้สั่งตัว Kyber Crystal มาเพราะตอนแรกอะปีเนี้ยตอนซัมเมอร์เนี่ยผมกะว่าจะไปดิสนีย์แลนด์ที่อเมริกา แล้วก็จะไป Star Wars Galaxy Edge เนี่ยรอมานานแล้ว แล้วปีนี้เขามี Marvel Campus ที่เปิดใหม่ตอนซัมเมอร์แต่ไอ้โควิดมันมาซะก่อนก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยอดใจไม่ไหวสั่งไอ้นี่มาก่อน แต่ผมอยากไปซื้อไอ้ Kyber Crystal ด้วยตัวเอง มันมีหลายสีเลย แล้วเขาก็มี challenge กันคนที่ไปไอ้ Star Wars Galaxy Edge บ่อยๆ เนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า Black Kyber Crystal มันจะมีน้อยมากเป็นของที่เรียกว่า Unique คนก็จะไปสุ่มเสี่ยงห้ามเลือกก็ซองมันจะทึบ เอา flashlight โทรศัพท์ไปส่องก็ไม่เห็นเขาป้องกันไว้อย่างดี บางคนไปซื้อกันเป็นร้อยอันเลยกว่าจะได้ บางคนก็ไม่เจอเลย พอใส่เข้าไปในนี้มันก็จะเป็นตามสีตามคนตาม character ในเรื่อง Star Wars แล้วก็จะเป็นการส่ง message ของฝั่งซิธหรือฝั่ง jedi แต่ละข้อความออกไปเพื่อเตือนภัยหรือแจ้งข่าวสารให้ในกลุ่มรู้นะครับ รอ Kyber Crystal Holocron เท่มาก เสียอย่างเดียวที่วัสดุเนี่ยมันเป็นพลาสติกมันไม่ได้เป็นเหล็ก ถ้ามันเป็นเหล็กมันก็คงจะเจ๋งกว่านี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูของฝ่าย jedi กันบ้าง และอันนี้ก็คือ holocron ของ jedi นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมเลย คล้ายๆรูบิกเลยครับเนี่ยรอบด้านก็จะมีด้านล่างไว้เสียบ USB ชาร์จไฟได้นะครับ อันนี้มันจะประหลาดประหลาดหน่อยสี่เหลี่ยมปุ๊บคราวนี้มันจะเป็นหลายมุมเลย มันจะมีมุมหนึ่งที่จะเป็นตัวหมุนมันไหนเอ่ย นี่ไง หมุนด้านล่างปุ๊บ มันจะพลิกทีละสี่พอครบ8อันแบบนี้ไฟมันก็จะขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะมีปุ่มข้างๆ
This is Master Obi-Wan Kenobi. I regret to report that both our Jedi Order and the Republic have fallen, with the dark shadow of the Empire rising to take their place.
ของฝั่ง jedi ก็เป็น Obi-Wan Kenobi ส่งข้อความไปเตือน jedi ตอนที่จะโดนบุกที่ Temple ฮะเท่เลย นี่แล้วก็จะมีช่องสล็อตอันนี้ เนี่ยเลยครับ เอาไว้ใส่ Kyber Crystal แล้วก็ปิดมันอย่างนี้ ชิ้นต่อมาครับนี่เลยอยู่ในมือของผมแล้วมันเรียกว่า Riot Control Baton นะครับ เคยเห็นกันหรือเปล่า มันจะมาเป็นอย่างนี้มีฐาน Star Wars มาให้ตั้ง display สวยๆแบบนี้แยกออกมาตัวนี้เราก็ไปตั้งโชว์วางจบอย่างนี้สวยๆเลยอันนี้คือของค่าย hasbro นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราฐานวางไว้ก่อน มันก็คืออาวุธของ Stormtrooper First Order Stormtrooper โผล่มาตอนภาค 7 เลยตอนที่ดูหนังทุกคนจะว้าวมันคืออะไร <laughs> ปกติแล้วเนี่ย Stormtrooper ก็จะพกปืนกันอะไรประมาณนี้จะเป็นอย่างนี้ยิงปู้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  แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ปืนมันเป็น baton baton ก็คือกระบอง นะครับแล้วมันไม่ได้ถือแบบปืนมันถือแบบนี้ ที่มันโผล่มาตอนฟินและตัวไอ้ First Order Trooper โผล่มาแล้วก็อยู่ดีก็มีตัวนี้โผล่มา มันทุกคนก็งงอาวุธอะไรแปลกใหม่แบบนี้ อันนี้ hasbro ก็ทำออกมาที่ไทย เหมือนไม่ได้นำเข้ามาขายนะครับมันจะเป็นเหมือนเซตเดียวกับพวกดาบ lightsaber เนี่ยแหละ แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ดาบ lightsaber ไม่ใช่ปืนเป็นกระบองมีแบบเดียวชนิดเดียวเลย one of a kind นะครับวิธีการเล่นของมันเนี่ย ก็เท่อีกแบบหนึ่ง ตรงนี้ทำเป็นเหมือนด้ามจับ ให้อารมณ์เหมือนจับเป็นดาบได้ด้วย นะ เป็นเหมือนยางมาตัว วัสดุ part อื่นก็ส่วนใหญ่ก็คือพลาสติกนะครับ มีตรงนี้เป็นเหมือนอลูมิเนียมหุ้มมาเท่ๆเป็นเหล็กนะครับมันก็จะมีระบบการใช้งานอยู่2แบบก็คือ1มีตัวล็อกตัวนี้ กับปุ่มอันนี้นะครับอันนี้ก็คือเซตเอาไว้ ถ้าตามในหนังที่เขาสู้กันก็คือมันจะต้องเป็นแบบนี้ นี่เลยเนี่ยแหละปัญหาของมันเปิดให้ดูเลย มันจะออกมาไม่ค่อยตรงเวลาเราพลิก มันจะต้องเนี่ยมันจะเป็นแก๊ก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 อย่างนี้ เวลาเราหมุนเก็บเนี่ยเราจะต้อง พลิกกลับอย่างนี้ตั้งศูนย์แล้วจะกดล็อกปุ๊บแล้วมันก็จะปิดเนี่ยแล้วก็ ล็อกตัวนี้ เพื่อให้มันดีดออกถ้ามันเวลามันกางแล้วมันจะเด้งลงเป็นตัวล็อก นี้เราก็ต้องดันมันขึ้นไปใหม่เพื่อกดใหม่ลองดูอีกทีที่จะตรงไหม ฮึบ เบี้ยวหนักกว่าเก่าสองข้างอย่างเงี้ยคือตั้งศูนย์ไม่ตรงอันนี้คือข้อเสียของมันเลยที่เวลาเล่นแล้วจะหงุดหงิดเดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมจะตั้งให้มันตรงให้ได้มาดูกันอีกทีว่าจะตรงหรือยัง1 2 3 เกือบ <laughs> อีกนิดเดียวจริงต้องเป็นอย่างนี้โอเคประมาณนี้ นี่ครับแล้วมันก็จะมีไฟสีน้ำเงิน LED กระพริบกระพริบเหมือนให้ว่ามันเป็นถ้าในหนังมันก็จะเป็นเหมือนมีไฟฟ้าช็อต มีไฟสีแดงเม็ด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 อย่างนี้สองข้างนะครับสวยดีมีตรงด้ามมีไฟอย่างนี้นะครับไฟเยอะครบเลยแล้วก็จะมีปุ่มอันเนี้ยไว้เหมือนยิงมันได้ เวลาเรากดไฟมันก็จะพริบ อย่างนี้และที่เจ๋งเนี่ยนึงที่ชอบก็คือเนี่ยมันสั่นด้วยตัวด้ามมันเนี่ย แล้วมันก็จะทำให้อารมณ์เหมือนว่าเนี่ยปืนมันสั่นมีน้ำหนักนะครับ ห้ามไปเล่นอย่างนี้นะนี่คือไม่ใช่ปืน stormtrooper ผิดแปลก ต้องแบบนี้แล้วก็ในหนังเนี่ยที่เขาเล่นกันมันจะต้องอย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยหมุนสู้กัน ประมาณนี้ อย่างนี้อะไรอย่างนี้ และที่มันเจ๋งที่เห็นก็คือว่าไอ้ baton อันเนี้ยมันสามารถ ถ้าเห็นมีตอนฉากกัปตันพลาสมากับฟินมั้งที่หยิบขึ้นมาแล้วมันเอาไปฟันกับ lightsaber คือ สู้กับ lightsaber ได้ด้วยเนี้ยก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ ใช้ได้เลยเจ๋งอันหนึ่ง ตัวสุดท้ายครับไฮไลท์เลยของวันนี้ มันก็คือ เจ้า droid BB-8 ตัวนี้เลยนี่ตัวใหญ่เลยครับเนี่ยผมอุ้มมันอยู่หนักเลยตัวนี้เป็น Remote Control Voice Command นะครับใช้รีโมทบังคับได้คุมด้วยเสียงได้จากดิสนีย์นะครับมันจะมีหลายรุ่นออกมาของ Cefiro ของ หลายๆค่ายที่ทำออกมาตัวเล็กๆแต่ตัวนี้ที่ผมเจอมาก็คือมันตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ที่เมืองไทยก็ไม่เห็นมีเจ้าไหนนำเข้ามาขายเหมือนกันเพราะว่าเราไม่มี Disney Store ด้วยมั้งช็อปที่เมืองไทยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะทำยังไงทำอะไรได้บ้างกับเจ้า BB-8 ตัวนี้ มันจะมาเป็น2ชิ้นอย่างนี้เลยเหมือนในหนังเลยครับเจ้า droid ตัวนี้ มีเป็นแม่เหล็กอยู่ที่หัวมัน แล้วก็มีลูกแม่เหล็กอยู่ที่ลูกบอลตัวมันนี่แหละครับเนี่ยได้ยินเสียงไหม แล้วมันก็จะมีรีโมทคอนโทรลมาแบบนี้ให้นะครับอย่างนี้เลย สีทำสีเหมือนตัวของมันเลยนะครับ ไว้บังคับมันได้ <coughs> รีโมทใช้ถ่านแบตเตอรี่ธรรมดาเลยผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ส่วน ที่ตัวหัวมัน และก็ที่ตัวมันเราจะต้องชาร์จ ไฟเข้าเป็น USB ชาร์จมานะครับ มันก็จะมีช่องเปิด ให้เราชาร์จอยู่ด้านหลังหัวมัน1จุด แบบนี้นะครับ พร้อมสวิตช์เปิดปิด แล้วก็มีสวิตช์เพื่อตั้งค่า A B C เพื่อให้มันลิงก์กับตัว รีโมทและก็ตัวของ bb8 ให้มันเป็นที่หน่วยเดียวกันเวลาเราจะใช้หมวดงานไหนนะครับส่วนที่ตัวมันนั้น มาดูกัน มันก็จะอยู่แถวนี้แหละ เย่ตัวนี้เปิดออกมาก็จะมีเหมือนกัน รูเสียบชาร์จ แล้วก็ power เปิดแล้วครับไฟขึ้นแล้ว นี่โอเค เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย ว่าเจ้า BB-8 ตัวนี้จะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค ขออนุญาตไป switch ไฟขึ้นแล้ว แล้วก็เปิด switch ที่ตัวมัน โอเค แล้วมันก็จะต้องนี่ครับ เป็นแม่เหล็ก BB-8 หันหน้ามาคุยกันเฉยนี่ครับนี่คือระบบตัวนี้รีโมทเราจะตั้งไว้ตัวนี้ เฮ้ยอย่าวิ่งไปไกลเดี๋ยวตกอยู่ข้างบนควรจะตั้งเล่นที่พื้นนะจริงๆแล้วเดี๋ยวเอาลงไปที่พื้นดีกว่าเพื่อความปลอดภัย BB-8 Have you seen Ray? ไม่เจอไม่เจอ Where's Paul? Come here. Closer. Closer. <laughs> ก็เวลาเล่นก็น่าจะเล่นที่กว้างๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะสนุกกว่าเดี๋ยวเราไปดูหมวดต่อไป คราวนี้ก็จะเปลี่ยนมาที่หมวด1นะครับ เป็นการบังคับด้วยรีโมทแล้ว นี่เดินหน้าถอยหลัง เลี้ยว แอบบังคับยากนิดนึงมันไม่เหมือนรถบังคับเพราะลูกมันกลมหัวมันหมุนไปเรื่อยๆเราไม่รู้ว่าไหนหน้าไหนหลัง อันนี้หน้าแล้วเลี้ยวขวา เวลาชนมันก็จะตกอย่างนี้อ่ะเอาใหม่ นี่เรามาดูหมวดที่3สุดท้ายก็คือเลื่อนสวิตช์มานี้ อันนี้คือมันจะตามรีโมทอันนี้ถ้าเราเดินตามมา ดูสิ BB-8 come here. Follow me. นี่ เอาละครับ ก็จบไปแล้วครับกับทั้ง 3 อย่าง holocron Baton แล้วก็ bb8 droid นะครับ ตามที่สัญญาไว้ ไอ้3สิ่งเนี้ยผมซื้อมาจากที่ Amazon ครับผม ก็ลองไปดูกันมันออกมาสักพักแล้วแหละเป็นปีแล้ว ผมก็ได้มาสักพักแล้ว แต่เพิ่งมีโอกาสได้มาทำวิดีโอ YouTube Review ของ 3 สิ่งนี้ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ไปดูราคามันก็จะเท่ากับ retail ในช็อปที่เขาขายกัน แต่เวลาสั่งมาเมืองไทยเนี่ย มันก็จะโดนเรื่องชิปปิ้งค่าขนส่งแล้วก็ภาษี ก็เหมือนว่าเวลามีบริษัทนำเข้าเข้ามา ที่มาขายในเมืองไทยทำไมราคามันแพงกว่าที่เราเห็นบนเว็บที่อเมริกา เพราะว่ามันก็จะต้องโดนค่าขนส่งแล้วก็ภาษีเป็นเรื่องปกตินะครับ ใครอยากได้ลองไปดูกันที่ Amazon เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืม กด subscribe กดไลค์แล้วก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับแฟนๆ Star Wars ผมยังมีพวก prop replica แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น lightsaber หรือว่าหมวก helmet ต่างๆ ใครอยากดูคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูกันนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้าครับกับ tencave May the Force be with you. Go to sleep.